สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
อ๋อค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้มาแล้วค่ะ
ครับ
เลขมีที่มาผู้ใหญ่ใจดีส่งให้
ครับผม
ค่ะ เลขสามตัวบนสามตัวตรงเพิ่นว่า งวดว่างหันเพิ่นได้898ค่ะ อันนี้น้ำเชี่ยกับฟังเพิ่นเว้าสู่ฟังเด้อค่ะท่านผู้ชมแล้วก็มาเว้าให้ FC ฟังค่ะ จริงหรือบ่จริงงวดนี้เบิ่งเพิ่นไปก่อนก็ได้พร้อมๆกันเนาะ
ครับผม
ค่ะเพิ่นว่าพี่น้องเพิ่นได้มาค่ะบาดนี้ เพิ่นก็เลยโทรบอกน้ำเชี่ยค่ะ งวดนี้ งวดว่างหันนี่เพิ่นก็บ่ได้นำพี่น้องเพิ่นคือกันเนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าพี่น้องเพิ่นได้เนาะ
ได้
ครับ
งวดแรกเขาเจ้าได้อิหยังก็คือเท่าเลขออกกัน
696
696เพิ่นได้มาสามชุดจังสี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
สามชุดบาดนี้เพิ่นก็บ่เอางวดที่สองมาก็ได้สามชุดเขาเจ้าก็เลยซื้อ
ครับ
บาดนี้งวดนี้เพิ่นก็เลยส่งให้ค่ะท่านผู้ชมก็เลยส่งให้น้ำเสียก็เลยเอามาลงให้ FC ค่ะ ขอบคุณ FC ใจดีหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีส่งให้เนาะ
ครับผม
ค่ะ เลขมีสามชุดบนเด้อค่ะ เน้นตรงค่ะ น้ำเสียก็เอาแม่เลขล็อกมาเทียบอยู่เด้
แม่น
ค่ะ
เดี๋ยวจังค่อยไปเบิ่งกันเนาะครับ
ค่ะเอาไปเบิ่งกันเลยเนาะ
ครับผม
ท่านผู้ชมผู้ใหญ่ใจดีหมู่ว่านเพิ่นโทรมาเนาะ
ครับ
ค่ะ เพิ่นว่าเลขพี่น้องเพิ่นถือ898สามตัวตรงค่ะ งวดแรกเขาเจ้าเอามาให้9 696เพิ่นบ่เอาค่ะท่านผู้ชม
โอ้
ให้เทียละสามชุดจังสี่เด้
เสียดาย
ค่ะ เพิ่นจะเว้าแต่เฉพาะที่ว่าถือกันเนาะ
ครับผม
ค่ะ เพิ่นบ่เอา เพราะว่าจักแม่นเลขอีหยังมาจังใดจังซี่นะ
แม่น
บัดนี้งวดที่สองเพิ่นก็ให้สามชุดแบบนี้ เพิ่นให้มา898เพิ่นก็เลยพากันถือแนวไทยบ้านเฮาเนาะ
ครับ
เพิ่นก็ถือแล้วก็คือว่าบ่ได้หลายดอกค่ะท่านผู้ชมค่ะบ่ได้หลายแต่ว่าไข่ก็อาจจะเป็น
โอ้
ร้อยแผงอยู่เด้
หลายแผงอยู่เนี่ย
<laughs> ค่ะ
<laughs>
ไข่อาจจะร้อยแผงอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชม ประมาณนี้ค่ะ งวดนี้เป็นงวดแรกเบิ่งไปก่อนเด้อค่ะถ้ามันบ่ถูกใจ FC ก็ให้ผ่านเนาะ
ครับ
ค่ะ งวดนี้เพิ่นให้ตัวใดเฒ่า
งวดนี้เพิ่นให้สามคู่คือเก่าครับผม
ค่ะ
สามตัวบนเน้นตรงๆเด้อครับผม
ค่ะ
145 137และ479ครับ
ค่ะ เอางวดว่าหันนี่ของแม่เพิ่นมี89อันบ่เฒ่า
แม่น
ค่ะ
มี89เด้อครับผมแม่เหล็กล็อก
บัดนี้งวดนี้ที่บันเฒ่าชนบ่
งวดนี้ชน145กับชน
นั่น
137กับชน
นั่น
479นี่ชนแต่47นำเจ้
เก้าเพิ่นดับ
เก้าเพิ่นดับ
นี่ค่ะท่านผู้ชม
เอา
เก้าเพิ่นดับ
โอ้ก็ถือว่ามีความเป็นไปได้อยู่เดิน้ำเชีย
นั่นนั่นนั่นอย่าสนดับปานใดเด้อค่ะช่วงนี้อย่าเพิ่งไปสนดับ <laughs> น้ำเสียก็บอก FC งวดว่าหันก็เว้าจังซี่ล่ะค่ะแต่ว่ามันเป็นงานเนาะค่ะท่านผู้ชมเฮาก็ต้องลงให้ FC ผู้เพิ่นมักก็มีคือว่าล่ะเนาะ
แม่น
ผู้เพิ่นบ่ชื่นชอบก็ขอให้ผ่านสำหรับเลขดับ
ครับ
ไปถ่าแต่เลขเกิดค่ะท่านผู้ชม มันเป็นงานของน้ำเชียกับเก่ามาเชียแล้วก็แฟนคลับเพิ่นก็ติดพร้อมเลขดับในมุมมองของคนที่มองมีอคติกับเลขดับเนาะ
ครับ
ค่ะน้ำเชียก็ต้องชี้แจงแบบนี้ค่ะผู้เพิ่นมักก็มีค่ะลงให้คือเก่าเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่ค่ะถ้าเฮาบ่สนดับเฮาก็เอาหมดเลยเด้อค่ะท่านผู้ชมถ้าผู้เพิ่นที่สนดับเพราะว่าเพิ่นเคยได้กับเลขดับเคยได้จังไดเฒ่า
ก็คือเพิ่นเอาไปตัดเลขเนาะครับผมเลขก็จะน้อยลง
ค่ะ เราเลขดับก็บ่พาเพิ่นหลุดทุกงวดนะ
แม่น
ค่ะจังพอชลบุรีจังซี่
ครับ
ถ้าเฮาเสียเพิ่นปาดปีนี้เพิ่นหลุดแค่2งวดนึงเอา
แม่น
แม่นบ่เฒ่า
แม่น
เฮาก็สิถูกเลขจาก22เฮาสิถูก20งวดพุ่นเด้
ครับ
ถ้าเฮาฟังพอนี่ค่ะอีก3งวดก็สิ้นปีแล้วค่ะเดี๋ยวพอมาเด้อค่ะพ่อชลบุรีค่ะก็เป็นคิวเป็นตามลำดับเว้นช่วงเพิ่นสิมาอยู่เด้อค่ะพอนี่ล่ะค่ะ3ชุดเด้อค่ะท่านผู้ชม3ชุดก็งามอยู่เด้เฒ่าเดี๋ยวเอาให้ FC เบิ่งก่อน
เป็นเลขบนครับ
บ่ติดเลยเด้เฒ่างวดว่าหันติดเด้เฒ่า
อืม
บ่ติดแต่ว่าชนพอนายบ่เฒ่า
ส่วนพอนายแล้ว
นี่นี่
713 137
นั่น
137ส่วนพอนายเลย
แต่ว่าว่าหันนี่พอกับมาแตะเก่า
แม่นแม่น
แต่ว่างวดนี้พอต้องมา3ตัวบ่3กับ2ตัวเด้เฒ่า
ครับ
เพิ่นจะเป็นคือจังเลขเด่นพอชลบุรีนี่ค่ะเอาเบิ่งเพิ่นไปก่อนก็ได้เด้อค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้วพอจ้านายแล้วก็เอาแม่เลขล็อกมาเทียบเบิ่ง
แม่น
คือบ่เฒ่า
คืออยู่ครับพี่น้องเพราะว่าพี่น้องที่ก็คงจะเห็นผลงานแม่เหล็กล็อกครับผมครับเลขสายบนก็ไปส้นเพิ่นอยู่
ค่ะ แต่พระ เฒ่า145มันไปส้นปูดิบัดนี่
ปู
ปูศรีสะเกษดับหยัง
ดับซีไหม
นั่น
ครับ
ดับสี่
ดับซี
สิอยู่บ่ล่ะ
หลักร้อยไปได้เพิ่น
เออ หลักร้อยไปได้
4 นี่ร้อยไปได้เด้อครับผม ปู่ เมื่อว่าหันปู่แพ้ 8 ครับผม
ค่ะ
แพ้ 8 ครับ
แพ้ 8 เอ้า พระเอกมายืนอยู่หม่องนี้ก็ได้นี่
ครับ แม่นบ่ล่ะ
แม่นบ่ล่ะ แดดค่ะ
ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชม ดอกไม้ก็งามงามเนาะ สดชื่น
สวยอีหลีเนาะ
สวย ของจริงดิค่ะท่านผู้ชมนี่
ของจริง บ่แม่นของปลอม
ของจริงค่ะ ดอกไม้นี่ สิไปหามาอีกอยู่ มันบ่ค่อยอันนั้น มื้อเช้านี่เก้ามาเชียร์ปลูกกันนี่ ต้นหยังคือเฒ่า
มาลัยทองครับผม
ย่อย
เสียเป็นซุ่ม
มันย่อยลง
แม่น
ไปเห็น งามงามค่ะท่านผู้ชม เจ้าของสิได้คือเขาเจ้าบ่
ครับ
นี่เฒ่าเอาสั้นขึ้นเนี่ย
มาลัยทอง
ย่อยหักเด้อเฒ่า เอาเบิ่งไปก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชม เบิ่งไปก่อน เทื่อเลขบ่งาม มันสิเข้าเนาะ
ครับ
ว่าหันก็บ่คิดว่าสิหาบปานนั้น ต้องสองงวดพุ้นเนาะเฒ่า
ครับ สองงวด เลขบนก็ยังมีตัวหนึ่งอยู่ลงไปล่างอีก
เฒ่าแม่นเลขออก 646 บ่
แม่น ที่ก่อนหน้านั้นมี 646
เรามา 696 กันบ่
696
มา 898
898
โอ้ ดีดีค่ะ มีหยังน้อบัดนี้ พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่บัดนี้ เอากุนี่แซ่อีหยังน้อ
นี่เด้เพิ่นปลูกกันเบี้ยไว้เพิ่น ตัวออกไปอีก
อีหยังน้อบัดนี้
แต่ลองเบิ่งยามมันป่ง
อ๋อ เพิ่นจะให้มันไต่แม่เฒ่า เออ เก็บขยะ นี่เฒ่าถุงหนึ่ง
หมดไปละ
หมดแล้ว อ๋อ อ๋อ มากันนี่
บักบวบงู
นี่เฒ่า
บักบวบงู
กับบักน้ำ
แม่น นี่ใส่กระถางเล่นวะ ว่าซ้ำนี่อยู่เลย
เดี๋ยวลองเบิ่งว่าสิอยู่ได้บ่ พรุ่งนี้เจอกันนะคะท่านผู้ชม พรุ่งนี้เจอกันกับพ่อชลบุรี
ครับ
ค่ะ เอฟซีเพิ่นก็รอคอยเนาะ
แม่น
ค่ะ พรุ่งนี้เจอกันค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้เป็นแนวทาง ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นส่งเลขมีที่มาให้ค่ะ เพิ่นว่าเลขมีที่มาค่ะ ก็เว้าตามเพิ่นหมดเด้อค่ะท่านผู้ชม เอา เอฟซีท่านใดที่เพิ่นอยากร่วมทำบุญเนาะ
ครับผม
ค่ะ ก็โทรมาเบอร์ที่สั่งของก็ได้เด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ถ้าอยากสั่งของก็ด้านหลังนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
แม่นครับผม
สำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม ถ่ายคลิปเช่นเคยนะคะท่านผู้ชม
ครับผม
ขายครีมค่ะ เอาถ้า FC ท่านใดที่เพิ่นสนใจให้ทักไลน์มาที่เก้ามาเชียร์บอกนี่เด้อค่ะท่านผู้ชม
0984740683 ครับผม
ค่ะ
ครับ เพิ่มเพื่อนครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
บ่แม่นไอดีไลน์เด้อครับผม
ค่ะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม สองอย่างนี้ชุดยอดฮิตค่ะ
ครับ
เดี๋ยวนี้บ่แม่นชุดยอดฮิตสองอย่างแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ สบู่ 3 เซรั่ม 5 ท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ลูกค้าเก่า ลูกค้ากับ FC ของน้ำเชียนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพิ่นใช้แล้วหน้าเพิ่นสอ หน้าเพิ่นใสขึ้นค่ะ หลังจากหน้าเพิ่นหมองคล้ำเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
แม่นครับ
เพิ่นเอาสองอย่างนี้ไปใช้ เพิ่นทดลองก่อนค่ะ เพิ่นได้ผล เพิ่นก็เลยสั่งสบู่ 3 เซรั่ม 5 ค่ะ เป็นชุดยอดฮิตแล้วค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ค่ะ หลังจากมีสองอันค่ะ สองอันนี้ก็ต้องแบบว่าชุดทดลองก่อนเนาะ
ครับผมเอาไปลองใส่ก่อนครับ
ค่ะ แม่นค่ะ เพราะว่าคือจั่งน้ำเชีย น้ำเชียก็ต้องสั่งทีละส่ำนี้ซะก่อนค่ะ
แม่น
เพราะว่าเริ่มแรก ถ้าแสบ ถ้าแพ้ ถ้าคัน ให้หยุดใช้เด้อค่ะท่านผู้ชม 3 มื้อก็รู้แล้ว ถ้าแสบ ถ้าแพ้ ถ้าคัน ให้หยุดใช้ค่ะ สบู่นี่เฮ็ดให้หน้าเฮาสอ หน้าเฮาใสเด้อค่ะ หน้าเกลี้ยงค่ะท่านผู้ชมค่ะ หน้าบ่หมองคล้ำค่ะ เซรั่มนี่เฮ็ดให้หน้าเฮาเต่งตึงเด้อค่ะท่านผู้ชม บ่แห้งบ่เหี่ยวค่ะ มีน้ำมีนวลเนาะ
แม่นครับ
ค่ะ ใสขึ้นค่ะท่านผู้ชมค่ะ แต่ว่าก็บ่แม่นว่าใช้สองอย่างนี่ใสขึ้นเลยเด้ค่ะท่านผู้ชมนี่ค่ะ บ่แม่นค่ะท่านผู้ชมค่ะ อย่างน้อยก็เซรั่มนี่หมดจักห้าหกขวดเนาะ
แม่น เฒ่า ใช้เวลาจักหน่อยครับผม
ค่ะ
ครับ
ห้าหกขวด ล้างหน้าแล้ว ตามด้วยเซรั่มเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เช้าแลงค่ะ เช้าแลง ถ้าผู้ใดตอนเช้าล้างหน้าแล้วทาเซรั่ม ถ้าผู้ใดมีกันแดดก็ลงกันแดดเนาะ
แม่นครับ
ค่ะ ถ้า FC ท่านใดเพิ่นบ่ทากันแดด ล้างหน้าแล้วทาเซรั่ม ต่อด้วยแป้งตลับก็ได้ค่ะ เพราะว่าแป้งตลับมีกันแดดเนาะ
แม่นครับผม กันแดดในตัวครับ
ค่ะ บ่ติดผ้าปิดจมูกเด้อค่ะ แป้งตลับค่ะ ใช้ดีเด้อค่ะท่านผู้ชม น้ำเชียใช้มาสิพอปีแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่ล่ะค่ะ สามอย่างนี้ยอดฮิตค่ะท่านผู้ชมตอนนี้
แม่นครับ
แต่ก่อนเป็นสองอย่างนี้เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวนี้เป็นสามอย่างยอดฮิตแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาต่อมาก็จะเป็นครีมทาผิวเด้อค่ะท่านผู้ชม ชมสำหรับคลิปนี้ พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ